ยังคาใจอยู่ว่าแลมโบ้เนี่ย เอ๊ะ เมื่อก่อนอยู่ขึ้นเวทีเสื้อแดงเลยนะ แล้วตอนนี้หันมากลับลำมาซัดคุณทักษิณซัดคุณโทนี่กระหน่ำไม่ยั้งเลย แล้วก็หันไปเอ่อประจบประแจงนะครับเอ่อนวดเฟ้นประยุทธ์เนี่ย <laughs> มันยังไงครับ มันเป็นคนยังไงเนี่ยจริงๆถามจริงคุณไม่คุณโทนี่ไม่ไม่
เอ่อ เดี๋ยวก่อนผม
แค้นเคินเลยมั่งเหรอ
พรุ่งนี้พี่ด้วงได้พาดหัวแน่นอนจะมีคุณเสียสกลโต้กลับแน่นอน
คืออย่างนี้
ใช่
คืออย่างนี้
เสียสกลมอนิเตอร์ดวงฤทธิ์แล้วครับ
ผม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 ไม่พูดถึงนะ
ครับ
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง
โอเค
เมื่อก่อนเนี่ย ผมกับโอ๊กเนี่ย เลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจันทร์สอง ห้าสิบตัว
โอ้
โอ้โห
ห้าสิบตัวนะ
โอ้
โอ๊กมาชอบหมาพันธุ์ต่างๆมาเลี้ยง แล้วก็ว่า ในทั้งหมดเนี่ยโอ้โหพวกเราก็ไปเราก็ไปเล่นมันก็มาคอคิดเล่นดีมาก ไม่มีปัญหามีอยู่ตัวหนึ่งฮะ มันคอยจะจัดกัดเจ้าของตลอดเวลา
อืม
ชื่อไอ้แม็กซ์ ตัวนี้ชื่อไอ้แม็กซ์ มันจะกัดตลอดเวลามาผมมาโอ๊กมามันจะกัด แต่ปรากฏว่าผมมีคนหนึ่งให้อาหารหมา นะฮะ ชื่อเอ เอเนี่ย ก็ให้อาหารหมา ปรากฏว่าไอ้แม็กซ์นี่นะมาประจบเป็นพิเศษและเลียตีนอย่างเดียวเพราะกลัวไม่ได้กินอาหาร
โอ้
ไอ้แม็กซ์เนี่ยนะ
โห
ตอนหลังมา เอไม่ได้เลี้ยงมีอีกคนหนึ่งมาเลี้ยง มันก็ไปเลียตีนเขาอีกเพราะมันอยากกินอาหารอย่างเดียวแต่พอเจ้าของมามันจะกัดอย่างเดียว อันนี้เลยเล่าให้ฟังว่า บางทีเราเลี้ยงหมาห้าสิบตัวเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องต้องรักเจ้าของทุกตัว
อืม
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ครับอันนี้เราคุยกันเรื่องหมานะฮะเราไม่ได้คุยเรื่องใครเลย
อ่าผมพูดเรื่องหมาผมพูดเรื่องหมาผมไม่พูดเรื่องคน
ไม่รู้เรื่องคนนะครับอ่า